โรงแรมผีสิง
นานมาแล้วในเมืองเล็กๆแห่งหนึ่ง มีโรงแรมหรูหราที่ตั้งตระหง่านอยู่บนเนินเขา โรงแรมแห่งนี้เคยเป็นสถานที่ยอดนิยมของผู้มีอันจะกินทั้งในและต่างเมือง แต่หลังจากเกิดเหตุการณ์ประหลาดๆ หลายครั้งที่ผู้เข้าพักเสียชีวิตอย่างลึกลับ โรงแรมก็ถูกปิดตัวลงและถูกทิ้งร้างอยู่เป็นเวลาหลายปี มีเรื่องเล่ากันว่า โรงแรมแห่งนี้เคยเป็นที่ตั้งของคฤหาสน์เก่าแก่ที่มีครอบครัวหนึ่งอาศัยอยู่ แต่เมื่อเกิดไฟไหม้ใหญ่ สมาชิกในครอบครัวทั้งหมดก็เสียชีวิต และเชื่อกันว่าวิญญาณของพวกเขายังคงวนเวียนอยู่ในพื้นที่นี้ ทำให้โรงแรมกลายเป็นสถานที่ที่มีการพบเห็นผีอยู่บ่อยครั้ง หลายปีผ่านไป หลังจากที่โรงแรมถูกทิ้งร้างมาเป็นเวลานาน กลุ่มเพื่อน5คนได้แก่ เก่ง พีท ไมค์ ฟ้า และเอก ตัดสินใจเดินทางไปสำรวจสถานที่นี้ในช่วงวันหยุดยาว เนื่องจากพวกเขาได้ยินเรื่องเล่าต่างๆ และอยากพิสูจน์ด้วยตัวเอง เก่ง หัวหน้ากลุ่ม พวกนายแน่ใจนะว่าจะไปที่นั่น ฉันได้ยินว่ามีคนเคยเจอผีในโรงแรมนี้จริงๆ บางคนถึงกับหายตัวไปเลย ฟ้าตื่นเต้น
ฉันไม่กลัวหรอก มันแค่เรื่องเล่า พวกคนในเมืองน่าชอบแต่งเรื่องให้น่ากลัวไปเอง
พีทยิ้มเล็กๆ
ฉันเองก็อยากเห็นเหมือนกัน ว่ามันจะน่ากลัวอย่างที่คนพูดจริงไหม
พวกเขาเตรียมสัมภาระและมุ่งหน้าสู่โรงแรมผีสิงที่ตั้งอยู่บนยอดเขา ซึ่งมีถนนลูกรังเล็กๆทอดยาวขึ้นไป เมื่อพวกเขาไปถึงโรงแรมดูเงียบสงัดและเต็มไปด้วยฝุ่น อาคารดูเก่าโทรมและมีรอยแตกอยู่ทั่วตัวอาคาร หน้าต่างบางบานถูกปิดตายด้วยแผ่นไม้เก่า ไมค์มองขึ้นไปที่โรงแรม
ดูเหมือนที่นี่จะไม่มีใครมานานแล้ว แปลกนะฉันรู้สึกเย็นๆตลอดเวลาเลย
เอกยิ้มกลัว
อาจจะเป็นลมจากภูเขาละมั้ง อย่าคิดมากเลย
ๆพวกเขาเดินเข้าไปในล็อบบี้ของโรงแรม พื้นที่เต็มไปด้วยฝุ่น ใยแมงมุม และเฟอร์นิเจอร์เก่าผุพัง ตรงเคาน์เตอร์เช็คอินยังคงมีสมุดบันทึกผู้เข้าพักวางอยู่ แต่หน้ากระดาษเต็มไปด้วยรอยหมึกเลอะเลือน ไม่สามารถอ่านได้ชัดเจน เก่งมองไปรอบๆ เราลองสำรวจชั้นบนกันดีกว่าเผื่อมีอะไรน่าสนใจ ทั้ง5คนพากันขึ้นบันไดเก่าไปยังชั้น2 เมื่อเดินผ่านห้องพักแต่ละห้อง พวกเขารู้สึกได้ถึงบรรยากาศที่หนาวเย็นผิดปกติ ราวกับมีใครบางคนจ้องมองพวกเขาอยู่ แต่ไม่มีใครกล้าพูดอะไร จนกระทั่งพวกเขาไปถึงห้องหมายเลข304 ซึ่งเป็นห้องที่มีข่าวลือว่าเป็นที่ที่แขกผู้เข้าพักหลายคนเสียชีวิตอย่างปริศนา ฟ้ามองประตูห้อง304
นี่คือห้องที่มีข่าวลือใช่ไหม ฉันว่าเราน่าจะเข้าไปดูนะ
ไมค์สั่นกลัว
ฟ้า ฉันไม่คิดว่าเราควรเข้าไปในห้องนี้ มันดูไม่ดีเลย
แต่ก่อนที่ไมค์จะทันได้พูดอะไรต่อ ฟ้าก็หมุนลูกบิดประตูและดันประตูเปิดออก ภายในห้องนั้นมืดสนิทเฟอร์นิเจอร์ดูเหมือนถูกทิ้งร้างมาเป็นเวลานาน พื้นห้องเต็มไปด้วยฝุ่นหนา แต่สิ่งที่ทำให้พวกเขาขนลุกที่สุดคือเตียงในห้องนั้นที่ยังคงถูกด้วยผ้าขาวสะอาด เหมือนมีใครเพิ่งปูให้ใหม่ ฮ่าฮ่า เอกเสียงสั่น
มีคนมาทำความสะอาดห้องนี้เหรอ ทำไมเตียงยังดูสะอาดอยู่แบบนี้
พีทขมวดคิ้ว
นี่มันแปลกไปหน่อยนะ ทั้งโรงแรมถูกทิ้งร้างมาตั้งนานแล้ว แต่เตียงนี่ดูเหมือนถูกใช้ไม่นานมานี้
ทันใดนั้นพวกเขาได้ยินเสียงฝีเท้าหนักๆดังมาจากห้องน้ำในห้องนั้น มันดังขึ้นเรื่อยๆเหมือนมีใครเดินอยู่ข้างใน ทุกคนหันไปมองกันด้วยความตกใจ ไม้เสียงกระซิบ
ใครอยู่ในนั้น
ประตูห้องน้ำเปิดออกช้าๆเผยให้เห็นเงาลางๆของชายคนหนึ่งยืนอยู่ในความมืดเขาใส่ชุดสูทเก่าๆ ใบหน้าซีดเซียวแต่ดวงตาเต็มไปด้วยความโกรธเกรี้ยว ชายลึกลับ เสียงเย็น
พวกเจ้ามาทำอะไรที่นี่ พวกเจ้ามาทำอะไร โรงแรมนี้ไม่ต้อนรับพวกเจ้า
ทุกคนถอยหลังด้วยความกลัว พวกเขาพยายามจะหนีออกจากห้อง แต่ประตูห้องกลับปิดลงเองอย่างแรง เหมือนมีใครดึงประตูนั้นไว้จากข้างนอก เก่ง ตะโกน
ออกไปจากที่นี่เถอะ เราต้องหนีแล้ว
ทุกคนพยายามวิ่งหนีไปยังประตูทางออก แต่ขณะที่พวกเขาวิ่งลงบันได เสียงฝีเท้าดังตามมาจากข้างหลัง ราวกับว่ามีใครกำลังไล่ตามพวกเขามา เมื่อพวกเขาถึงชั้นล่าง ประตูทางออกกลับล็อกจากข้างนอก ทั้งหมดต่างพยายามหาทางออก แต่ดูเหมือนประตูจะไม่สามารถเปิดได้ เสียงหัวเราะเย็นเยียบของชายลึกลับดังขึ้นตามหลังพวกเขา ชายลึกลับ เสียงสะท้อน
ไม่มีใครเคยหนีออกจากที่นี่ได้ พวกเจ้าจะต้องอยู่ที่นี่ตลอดไป
พวกเขาต่างพยายามหาทางหนีแต่สิ่งที่แปลกคือ ทุกครั้งที่พวกเขาพยายามวิ่งไปยังทางออก พวกเขากลับวนไปมาอยู่ที่เดิม ไม่มีทางหนีจากโรงแรมผีสิงได้ ในที่สุดพวกเขาเหนื่อยล้าและหมดแรง แต่แล้วไฟในโรงแรมก็ดับลงความมืดปกคลุมทั่วทั้งโรงแรม เสียงหัวเราะของชายลึกลับหายไป พวกเขาต่างนั่งหอบอยู่ในความมืด มองหน้ากันด้วยความสับสนและหวาดกลัว ฟ้า เสียงแผ่ว
เราจะทำยังไงดี เราออกไปไม่ได้เลย
เก่ง พยายามรวบรวมสติ
เราต้องใจเย็นๆก่อน บางทีเราอาจต้องหาวิธีทำให้วิญญาณนั้นสงบ
หมาย ร้องไห้
ฉันไม่อยากอยู่ที่นี่แล้ว
ขณะที่ทุกคนต่างนั่งอยู่ในความมืด พวกเขาเริ่มได้ยินเสียงกระซิบเบาๆดังมาจากรอบตัว เหมือนมีใครหลายคนกำลังพูดคุยกันอยู่ในที่มืด เสียงนั้นค่อยๆชัดขึ้นเป็นเสียงของผู้คนจำนวนมากที่ร้องขอความช่วยเหลือ ทันใดนั้นมีเงาผู้หญิงคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้นในแสงสลัว เธอใส่ชุดสีขาวและมีใบหน้าที่เศร้าหมอง หญิงสาวลึกลับ เสียงแผ่ว
พวกเจ้าจงไปจากที่นี่ ก่อนที่พวกมันจะตามเจ้าเจอ
พวกเขามองเธอด้วยความสงสัย แต่ไม่มีเวลาถามอะไรมากกว่านั้น เพียงชั่วพริบตาหญิงสาวลึกลับก็หายตัวไป ทิ้งไว้เพียงความเงียบงันที่น่ากลัวพวกเขายังคงนั่งอยู่ในความมืด โดยไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไรต่อไปจนกระทั่งเก่งลุกขึ้น และพยายามรวบรวมความกล้าหาญ เก่ง หายใจลึก
เราไม่มีเวลาแล้ว เราต้องหาทางออกจากที่นี่
หญิงสาวคนนั้นบอกว่าเรายังมีโอกาส เราต้องทำตามที่เธอบอก ทุกคนเห็นด้วยแม้ว่าจะยังคงหวั่นอยู่ พวกเขารีบลุกขึ้นและพยายามหาทางออกจากโรงแรมผีสิงอีกครั้ง ขณะที่พวกเขาเดินผ่านห้องโถงที่มืดมิด เสียงกระซิบและฝีเท้าลึกลับยังคงดังตามหลังพวกเขาอย่างต่อเนื่อง แต่ครั้งนี้พวกเขาไม่คิดจะหันหลังกลับ เมื่อพวกเขาไปถึงบันได พวกเขาพบว่าทางขึ้นชั้นบนกลับถูกปิดด้วยแผ่นไม้เก่า และเชือกที่ดูเหมือนถูกมัดแน่นไว้อย่างประณีต พีทเสียงตื่นเต้น
นี่ต้องเป็นทางออกแน่ๆ เราต้องทำลายเชือกนี่แล้วปีนออกไปจากที่นี่
ทุกคนช่วยกันพยายามแกะเชือกและดึงแผ่นไม้ออก จนในที่สุดพวกเขาก็สามารถเปิดทางไปยังหลังคาได้ พวกเขาปีนขึ้นไปข้างบนเห็นวิวของทั้งเมืองจากบนยอดเขา ฟ้า หอก
นี่ไง เราเห็นทางออกแล้ว พวกเราใกล้จะรอดแล้ว
พวกเขาพยายามปีนลงจากหลังคาไปยังสนามหญ้าข้างล่าง ขณะที่เสียงลึกลับและเงาของวิญญาณหลายร่างยังคงปรากฏขึ้นรอบตัวเหมือนต้องการจะหยุดพวกเขา เอกเสียงสั่น
เร็ว เราต้องไปเดี๋ยวนี้ก่อนที่พวกมันจะตามเราทัน
เมื่อพวกเขาทั้ง5คนลงมายังพื้นดินได้สำเร็จ พวกเขาก็พากันวิ่งออกจากพื้นที่โรงแรมอย่างรวดเร็ว โดยไม่หันหลังกลับเสียงลึกลับและพลังงานประหลาดที่พยายามจะดึงพวกเขากลับเข้าไปในโรงแรมเริ่มค่อยๆจางหายไป เมื่อพวกเขามาถึงจุดที่รถของพวกเขาจอดอยู่ทุกคนหันไปมองโรงแรมที่เคยเป็นที่น่ากลัว ตอนนี้ดูเหมือนอาคารธรรมดาธรรมดาไม่มีเงาหรือเสียงใดๆ ไมค์หายใจหอบ
เรารอดแล้วใช่ไหม
เก่งมองโรงแรม
ดูเหมือนว่าเรารอดแล้ว แต่ฉันรู้สึกว่ายังมีบางอย่างในโรงแรมที่ยังไม่จบ
พีทคิดหนัก
หรือเราอาจจะปลดปล่อยพวกเขาแล้ว อย่างที่ผู้หญิงคนนั้นบอก
ทั้ง5คนยืนมองโรงแรมในความเงียบ พวกเขาไม่แน่ใจว่าสิ่งที่พวกเขาเพิ่งพบเจอนั้นเป็นเรื่องจริงหรือแค่ฝันร้าย แต่มีสิ่งหนึ่งที่พวกเขารู้แน่นอน นั่นคือพวกเขาจะไม่มีวันกลับไปที่นั่นอีก โรงแรมผีสิงยังคงตั้งตระหง่านอยู่บนยอดเขา แต่เรื่องราวและตำนานเกี่ยวกับมันยังคงเป็นปริศนาต่อไป แม้ว่าจะไม่มีใครรู้ว่าจริงๆ แล้วเกิดอะไรขึ้นที่นั่น แต่ผู้ที่เคยเข้าไปในโรงแรมแห่งนั้นมักจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า บางสิ่งที่น่ากลัวยังคงอยู่ในนั้น